มาต่อกันคลิปที่สามนะครับผม
นั่นส่วน ทำมาคุณนี่อ่ะ
กับการขุดสมุนไพรของบริษัทไมออมเฮิร์บวันนี้
นี่ก็เหมาะกันอยู่นะ
ติดตามเลยครับ ว่าจะมีคนไหนมั่งที่เข้ากล้อง
อุ้ยดอกอันนั้นมันดานบาทนี่ยัง
บ้านแล้ว
แกมาถือถือเสียมอีกอันหนึ่ง มาดูมาดูมาดูดอกอันนี้ก่อนเลย
กี่นาทีได้
ดอกไก่โอกดอกสีแดง
แค่ธรรมดา
สอมเคยออกดอกสีแดงดอกแดงสุดครับ
บานเบย
อันนี้ถูกใช่ปะ
อุ้ยยังไม่บานยังไม่บาน
มันดูอยู่บอก
ยังไม่บาน กำลังสูงอยู่
นี่ครับ เป็นต้นเดียวที่เราไม่กล้าเก็บนะครับ เพราะว่าให้เขา
ดูช้างผสมโขง
ขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์ต่อไป
ช้างผสมโขง
ต่อไปเราก็จะไปที่
รันจวน
เทพรันจวน
อันนี้รู้ไหมอันนี้อะไรนี่
เดิมสุด
คุณไปแก๊สตรงไก่โอบ
ไม่ให้ขุด
อย่าขูด
เอาดอกแดง
เอาเก็บไว้
อุ้ยเก็บไว้ว่าท่านเดี๋ยวมันหายนะมันอาจจะลักขโมยนะ
มารามเป็นคนเก็บ
มันก็หายไปมันหลายดอกหลายสี
เห็นตัวนี้ ตัวนี้มดมาเลยบอกนี่ มดเสียใจมากเลยนะ
ช้างผสมโขงอยู่ทางไหนไหน
มันอยู่น้ำกันกับเพื่อนรับส่วน
เอาปุ้ย ซองฟ้าต้นมะงามนะบุดา
มาดาม
บนซองฟ้าต้นนี้หรืองามนะบุดา
มาดามต้นอะไรเนี่ย
นี่ไงเหลือนิดเดียวเอง
อุ้ยทำไมเหลือแค่
ไม่ต้องเอาหมดเด้อ
มียาดมนี่ลูก
นี่ครับผม นี่ครับเทพรันจวนอยู่ตรงนี้นะครับผม
แคปมา
มาซื้อกระเป๋าให้น้ำแน่
มากระเป๋ามา
จะให้ถ่ายรูปก่อนเร็ว
ดูเทพรันจวนเต็มเลย
นี่คือสระบุรี
ดามาถือ เหือใบไม้ออกกัน เอามือเหือดีๆมันจะขาด
ไม่ให้ลำส่วนนะนะ
อืมเหลือ แมนบ่ได้เนี่ย
อ่ะอันนี้มึงทำอะไรอย่าง
มาดามช้างผสมโขงเจออยู่ตรงนี้แหละ
บอ
เจ้าลองหาดู
ต้องหาดูค่ะ
ดิฉันนี่ผมมีอันนั้นบ้าง
นี่
หมักหมัก
ดึงแห้ง
ยูนี่มีอนาคอนดาดิ
ดึงแห้ง
อนาคอนดาคือยังไง
ยูนี่มันมีอะไร
ตามมาขูด
เฮ้ย
อ่าเดี๋ยวจะขูดเอง
เปล่า
คุณไหมเดี๋ยวผมถ่ายให้
เอออัน
นี่ครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ย
อ๋อ
เพื่อจะได้นะครับผมคอยดู
ใบเบียร์สดปอยชนะกันแน่
เอาเบียร์สดก็ได้โคก
โอ้ยโคกเงี้ยวบ่
โคกจะได้เบียร์สด
มาดามก็ไปเลี้ยกินมาโคกเงี้ยวเลย
ตีมะขุดแบบติก
โคกยาทีมพระเทพแม่ ทีมน้ำมันนี่ก็ได้
สวัสดีครับช่อง
ขอขีบด้วยค่ะ
อีสานมาดามติ๊กครับ
ครับผม
เงินที่สุดเลย
เหมือนนะเหมือนพาแฟนมาเที่ยวแล้วก็มา
สวัสดีครับ สถานสร้างผสมโขงก็ได้สร้างยังก็ สร้างลงโขงบ่เหรอ
ผสมโขง
อย่าง
อุ้ยท้องฟ้าสวยมากเลยเปิด เปิดหันหน้ามา
ท้องของฟ้าสีอะไร
สีลายลายฟ้าฟ้ามีลูก
สร้างหลงของบ่
ผสมโขงโอ๊ย
ไม่ไม่ให้แกฝึกมันมีกระเฟือง
สร้างผสมโขง
มันเป็นดินแบบ
ย่างหายด่าไล่ออกเด้อมีรูปหลักฐานแล้วนะ
ถ้าเป็น ภาวะพอเรียกว่าเป็นดินเป็นดินเป็นดินแบบ
ส่งให้พี่อ้ามก่อนเด้อ
นี่ครับผม
ดูนะครับ ดูนะครับ
น่าออกมาขี้ฟอง
ไม่ได้ขี้ฟ้องเธอนั่นแหละขี้ฟ้องเธอฟ้องทุกคนเลยแก๊ปอย่าขุดแบบ
เอาไปได้ไหม
ได้ยังไม่ฟองน้าอ้ำเลยเลยแหละ
นั้น
ถูกไหม
เออต้องให้มันได้หัวได้หน่อมันด้วยนอน
ให้ใจเย็นเกิน
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ
พัฒนาได้บอก
ค่อยๆดึงอย่าดึงแบบนั้นต้องงัดออก
อุ้ยเห็ดอะไรนี่ นายเห็ดมิยาชิตะ
นี่ครับ เยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม
นั่นนายเห็ดมิยาชิตะเห็ดที่เขากินกับซุปอัน
มาเบิ่งเพิ่นถ่ายคลิปอยู่
หัวใส่โอ้โห
พี่ด่างลอกกินของดูน้ำลายฟูมเลยแคปแคปต้องไงขึ้นดีๆแล้วก็แบบมันจะเป็นหัวต่อมันอยู่นั่นนะ
อันดูทุ่งแล้วนี่
ไหนอ่ะ ฟิล์มมาขุดมา
ฟิล์มขุดโซ่ฟิล์ม
เออต้นนั้นก็ได้อยู่
ขาดได้มันขาดได้ฮะ โอ้โหขาดไปเลย
เออ นี่มาขุดให้แก๊ปมา
นะครับ
แก๊ปมาแก๊ปค่อยคุม
งัดเอาดินขึ้นมา มันขาด
คุมผู้ชาย
<laughs> เสียดาย
เอาแล้วมันเอาอะไรมาใส่เหรอ
ไม่มีถุงยางอยู่ไหนอ่ะ
อย่างโบ้มันใส่บ่ได้เนี่ยถุงมันน้อยตัว
ไอ้ด้าด้าเทเทของออกจากถุงในถุงมันจะมีถุงใหญ่เลยเทของออกใส่กระเป๋าไว้
แก๊ปแก๊ปแก๊ปอย่าถือแบบนั้นต้องมันจะมันจะขาดเออ
เอาถุงออกมา เออเทของลง
อันนั้นมีเม็ดอะไรแดงๆนี่
มีเงินด้วยลูก
เออ
เยอะมากนะครับ
อืมพยายามอย่าให้มันขาดนะเออให้มันได้เป็นหน่อแบบเนี้ย ต้นละร้อยนะเนี่ย ถือว่ายังขายถูกนะเนี่ย
คือปลาร้านี่เหรอ
เออเอามาเอามาเอามาใส่มาแป๊บนะเออแยกหัวทีนี้ได้แยกหัวมัน
แกมาแยกหัวเร็วๆ
นั่นน่ะเอาดินใส่น้ำน่ะ
นี่นะครับ พนักงาน บริษัทไมออมเฮิร์บจำกัดนะครับ
วันนี้
เห็นไหมคนที่แขนป้ายคือคนที่โอ้ยมีสองคนแขนป้ายอันนี้ก็คือต้นอันนี้นะคะ
ครับ
ต้นเทพลำจวนเรียกลันจวนนะคะ ต้นก็ประมาณนี้นะคะมีเงาค่ะ
สามารถทำอะไรได้บ้างครับ
ก็ปลูกเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยนะคะก็หายากอยู่ค่ะพบเจอแถว
เป็นมวลสารที่จะไปสร้างพระครับ
ใช่ค่ะ พบ
ก็
พบเจอแถวป่าดึก
เป็นว่านเป็นว่านที่เป็นที่สุดของว่านมหาเสน่ห์
ใช่ค่ะมาเสน่ห์ใครที่เอ้า
เอาขามันใส่น้ำเด้อนี่มันมีหนอน้ำเด้
คนดีๆเต็งมันอันมันมีราก
พออีเต่ง อืม จ้าเอ้ย
งัดงัดดินขึ้นมา
นี่อันนี้หน่อมันได้หมดเลย
ขุดดีๆซิม
นี่หน่อมัน ไม่ต้องเอาหมดเด้อ ปล่อยไว้อย่างนี้ด้วย พวกขามันนี่ก็ขายได้ด้วย ขอไปทำมวลสาร อ๋อ
ให้ดูหนึ่ง
น่าได้ ตั้งใจ
เขาชื่อด้านะ
อันนี้ก็แม่น
คุณหมอ
เหรอวะ
ใช่จ้ะ
คุณหมอ
แม่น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 เบิดอะ
คุณหมอ
ครับ
อะไรนะ
ว่านมหาเสน่ห์
อันดามา
ยังได้อยู่ไม่จะเอาไปฉันไม่มีประโยชน์
น่าจะเอาไปทำไมเอา อุ้ยน่าอันนี้เหมือนอันเขาควาย
เก็บไหมเก็บไหม จะเอาหมดเด้อ ปล่อยให้เขาขยายพันธุ์ได้เลย
นะครับเรามาดูพี่ป๋องแป้งต่อนะครับ
หน้านี่
ครับผมมาครับ
อุ้ยฟิล์มขูดเก่งจังเลยอย่าได้ฟิล์มไป
โอ้ย
ขาด
ใช่อีกเหรอคุณพี่
ขาด ขาด
ขาดบอก
เอา
พ่อแม่ได้ถามหานะ
เสียดายมากเลยอ่ะ
หัวมันที่ใส่
หาก่อนหาก่อน
อันนั้นช้างผสมของก็เป็นว่านมหาเสน่ห์เหมือนกัน
พี่ขุดมาแล้วฟิล์มเอา
ถ้ารักใครชอบใครให้เขียนชื่อลงไว้บนหัวว่าน
เซฟละมือนี่เขียนซื้อโคกลงมือเลี้ยง
แล้วก็ เอาไป
อืม
เอาไปเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอาไปดู
เขียนซื้อโคก
เขียนผิดคนแล้ว
เอาไปตำไปตำแล้วผสมน้ำให้คนที่เราเราอยากให้เขาหลงรักเรากิน
เอาฟิล์มกินให้ได้เลยนะพรุ่งนี้ได้เอาเป็นคนต้องกินต้องกินนะฟิล์มนะต้องกินนะ
ที่อยู่นี่นะ
ฟิล์มไม่กินนะ เออบังแดดให้ดีแล้วเนี่ยฟิล์มต้องกินนะ
เมื่อเห็นแล้วแม่หักแล้ว
จมูกฉัน
เฮ็ดหนาลิงเนี่ย
หาว่าน
โอ้ยบักหนาคน
ว่า
หาว่านอะไร
มันก็เป็นนาลิงอะไร
อันนี้คือว่านอะไรอ่ะ
ว่าพูดแต่เห็นดอก
เออ อืม
หนาม
อะไรตอดไม่รู้
บัว
อ่ะว่านเฮียเลย
เอาลากมาหน่อยมันจะตายผมจะขอ
แค่คือเอา อันนี้ว่านอะไรไม่รู้
อุ้ยนี่ได้เงินแบบ ห้าห้าพันแล้วนี่
เอาอีก
ขุดอีก
นี่ดิ
แล้วอันของใครขุดนี่
มาหาพันอย่าง
เอาไปเบิดแล้วตัวนี่
ทำ เอาทำไมหักแบบนี้น่ะ
โอ้ยทำไมขุดอย่างนั้นอ่ะ
ไม่อันนี้อันฟิล์มไม่ได้ขุดได้เห็นอยู่ต้องแก้ขุดแน่นอน
มัน มันนั่นจริงบ่
โอ้ก็คือเอาที่แกงกิน
จงไว้อยู่
เอาแกมาจับสีด้านร้อนเลยดำไหมนี่
เอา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 นี่
เอาแม่เอาแม่เอาแม่นะฮะนะฮะนะ
อะ แต่ก็
อ๋ออย่าเอานั้นไปผสมกันออกมา
เอานะ เอาเนี่ยเนี่ย
เออเอาอีกเอาอีกสักหน่อย
เออนั่นเอามา
นะดูเล็บดาบันนี้นะ
ดูครับ
เล็บเจียวพังนะ
ที่จริงเราต้องเอาไปปลูกด้วยเนาะ
มันหมดแล้วอ่ะบอส
เออเอาตรงนั้นแล้วก็พอละตรงฟิล์มนะเออ
โอ้โหโดน
โอ้ย
บรรยากาศดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยตามหานี้ก่อนนะแล้วค่อยไปตามหาตัวนี้ก่อน ช้างผสมโขงมันจะมีหัวใหญ่ด้วย
ให้ให้ดูก่อนนะได้ไม่เคยเห็น โอ้ก็สวยดีนะ
สวยดีหนังไม่ถึงจุบประมาณนี้
อุ้ยปัญหาทำไมต้นเล็กจังเลยค่ะ
ต้นใหญ่ไม่เยอะ
บรรยากาศก็จะร้อนนิดนึงนะคะท่านผู้ชมแต่
ตามตามตามหาคนชื่อเซียงกัน
แต่ไปเราจะตาม เอาไว้เป็นพันหรอ
เอาไว้เป็นหมื่นเลยหรอ
นี่ไงนะเป็นจุ่มเลยไม่ใช่เหรอนี่
ไม่ใช่
แล้วอะไรล่ะ
มันโมเมนคนละอัน
เนี่ยเขาคือ
มามาตามหาตัวนี้ ให้มันได้แล้วเราเข้าไปกินในย่างกัน
นี่เขาถือเดียวนะ
อืมบ่ได้บ่ได้กินเด้อ
ทำไม
เอาตามหาบ่ได้เนาะ
โอ้ย
บ่ให้กิน
เออ
ดูนะครับ วิวสวยมากเลยนะครับคุณผู้ชม
อันนี้ไม่ใช่ดูทุ่งแล้วนะ
อันนี้คือภูลังกานะครับภูลังกา
เอาเสียมให้ไม่ใช่ติ๊กนะเราจะได้เสียม
เสียงมาเอาเสียงมาเสียง
แอนดาตลอด
สวยเนาะก็มีสูตรเนาะ อาจจะดังไม่เคยอาจจะดักรีบจ้ะ
โพงหนูหรือโพงงูวะ
หืม
เขาขุดที่ลอง
โพงงู
พวกนี้สิตะ ใครหาหมด
วิ่งงามเถอะวะ
นี่อันนี้ถึงดินดาบแล้วนี่
นี่อะไรน่ะช้างเหรอ
ยาก
ว้ายช้างจริงด้วย
นะ เอาทำไมมันตาดีจังเลย
ช้างจริงด้วยคุณพี่หาอันนี้แหละแพงสุดเลยขอถ่ายคลิปก่อนเด้อ
อุ้ยไม่น่าตาขุดเลยเนาะ
พอหรือยัง
นี่ไงไม่ใช่สางเนี่ย
นี่หาต้นแบบนี้อันนี้แหละแพงสุด
นี่ครับผมเนี่ยครับแบบนี้นะครับผม
เหมือนต้นเหมือนต้นยางมากเลย
ช้างผสมโขลง
แกดู
คือง่ายเลยเสือ
โอ้ฮัมบอ
มันคือโค้กไปเอาขาขาตั้งกล้องมาให้หน่อยอยู่ในรถคันเหลืองอยู่ทางซ้ายเด้อ
ฝั่งซ้ายฝั่งด้านนั่งหน่อย
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยขี้มือแดดเข้าตาทีนะแต้ม
คุณพี่เจอได้ยังไง
นาน่าดูไม่ออกนะหาดีๆดิ
ก็เป็นคนชอบต้นไม้
ต้นแบบนี้อ๋อ
เออหาต้นแบบนี้อันนี้แพงมากเลย
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
มันจะเป็นกล้วยไม้ดินแหละ
เขาต้องอยู่ด้วยกันใช่ไหมนี่
อันนี้บอกแม่น
มันมันได้ พอจับปุ๊บจะรู้เลย ได้แค่สองต้นเองครับเห็นแค่สองต้นเอง โอ้ย
นี่นะครับคุณผู้ชม ในป่านี่มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะครับ
ปิดกล้องมา โอเคนะครับแล้วค่อยว่ากันใหม่นะครับคลิปหน้า มาเลยครับทางนู้นขุดแล้วครับผม
โค้กไปตากล้องให้หน่อย
ถ้าใครต้องการสมุนไพรก็ติดต่อป๋องแป้งสมุนไพรได้เลยนะครับ
ผมพี่มาตามหาด้วยหน่อยเด้อ
เออมาปิดกล้องเขาเร็วๆ